ตะกรุดพิศมรใบลานบังปืนยุคต้น ทรงแหวนหายากมากๆ หลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัย จังหวัด สมุทรสงคราม ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ไม่เกินจริงเลยที่ได้รับสมญานามว่า ตะกรุดพิศมร ถอนไม่ได้ เพราะพุทธคุณความเข้มขลังของตะกรุดพิศมรที่มีความศักดิ์สิทธิ์จนเป็นที่เลื่องลือไม่มีเวทมนตราใดหรืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ใดจะมาถอดถอนให้ตะกรุดพิศมรเสื่อมลงได้ วัดพวงมาลัยตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลอง ด้านตะวันตก ตำบล แม่กลอง อำเภอเมืองจังหวัด สมุทรสงคราม สร้างในสมัยรัชกาลที่ ห้า แห่งราชวงศ์จักรี ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ถึงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยท่านสัสดีพ่วงและภรรยา นางมาลัยได้มีจิตศรัทธาถวายที่ดินให้สร้างเป็นวัดชื่อว่าวัดพวงมาลัยสุนทาราม ต่อมาภายหลังเรียกกันสั้นๆ ว่าวัดพวงมาลัยจนกลายมาเป็นวัดพวงมาลัยในทุกวันนี้ เมื่อสร้างวัดเสร็จแล้ว ได้นิมนต์พระครูวินัยธรรม หลวงพ่อแก้ว มาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ซึ่งขณะนั้นท่านเป็นเจ้าอธิการวัดช่องลม ตำบล บ้านปรก อำเภอเมืองจังหวัด สมุทรสงคราม หลวงพ่อแก้ว เป็นพระธุดงค์ที่มีความเชี่ยวชาญทางสายวิปัสสนากรรมฐาน มีคนนับถือมาก เชื่อกันว่าท่านสำเร็จญาณวิเศษ สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ต่างๆ ได้ทั้งปัจจุบัน อดีต และอนาคต หลวงพ่อแก้วเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง ในเรื่องตะกรุดที่ทำจากใบลาน รวมทั้งเหรียญ ผ้ายัน และลูกอม เลื่องลือกันด้านคงกระพันชาตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งตะกรุดใบลาน ที่หลวงพ่อเจาะจงทำให้บรรดาลูกศิษย์และญาติโยมใกล้ชิด ที่เคารพนับถือท่านเป็นการเฉพาะตะกรุดของท่านจะยึดถือเอาใบลานเป็นหลักในการทำ โดยท่านเจาะจงจะต้องนำมาจากต้นตาลที่ขึ้นอยู่ที่ปากคลองบางปืนเท่านั้น ปัจจุบันบ้านบางปืนอยู่ที่หมู่หกตำบล นางตะเคียน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม โดยใบลานที่ได้นี้จะเป็นยอดใบลานเดือนห้า เป็นใบลานอ่อน ตากแห้งม้วนไม่แตก ต้นตาลที่ว่านี้จะขึ้นโดดเดี่ยวกลางทุ่งบ้านบางปืน ตะกรุดใบลานบางปืนของหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัยเป็นเครื่องรางยอดนิยมอันดับต้นๆ เป็นหนึ่งในเก้าสุดยอดเครื่องรางยอดนิยม และในยุคแรกๆจะมีลงรักบ้าง ไม่ได้ลงรักบ้าง ชิ้นที่ไม่ได้ลงรักจะชำรุดจากการใช้งานค่อนข้างมาก ในชุดถัดไปจึงได้นำไปลงรักเพื่อรักษาสภาพ เก้า สุดยอดนิยมเครื่องราง ประกอบด้วย หมากดีที่วัดหนัง ท่าเบี้ยขลังวัดนายโรง ไม้ครูอยู่คู่วัดอิน ส่วนมีดบินวัดหนองโพ พิศมรวัดพวงมาลัย ครั่งเหลือรายวัดตโนดหลวง ราหูคู่วัดศรีษะ แหวนอักขระวัดหนองบัว หลวงพ่อแก้วเป็นเกจิผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องตะกรุดที่ทำจากใบลาน รวมทั้งเหรียญ ผ้ายัน และลูกอม มีผู้นิยมศรัทธากันมาก เลื่องลือกันว่าพุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีนั้นดีเป็นเลิศ โดยปัจจุบันแต่ละอย่างล้วนมีราคาแพงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตะกรุดใบลาน โดยใบลานที่หลวงพ่อแก้วใช้ทำตะกรุด หลวงพ่อเจาะจงต้องนำมาจากต้นตาลที่ขึ้นอยู่ที่ปากคลองบางปืนเท่านั้น โดยใบลานที่ได้นี้จะเป็นยอดใบลาน เดือนห้าเป็นใบลานอ่อน ตากแห้งม้วนไม่แตก ต้นตาลที่ว่านี้จะขึ้นโดดเดี่ยวกลางทุ่งบ้านบางปืน สาเหตุที่ต้องใช้ใบลานปากคลองบางปืน หลวงพ่อแก้วบอกว่าเพราะชื่อบางปืนที่กร่อนเป็นบางปืนให้ความหมายในการข่มนาม ใช้ชื่อในการสะกดลงอักขระเลขยันต์เพื่อบ่งบอกให้เทพเทวดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าของของท่านใช้ดีทางไหน เป็นอุปเทศในการลงวิชาอาคม อันเป็นเคล็ดลับของการลงเครื่องรางของขลังประการหนึ่ง คือการข่มนามแจ้งเทพ ในสมัยนั้น ดงใบลานของบางปืน การคมนาคมลำบากยากยิ่ง ไม่ง่ายเหมือนอย่างสมัยนี้ เมื่อท่านสั่งให้ลูกศิษย์เดินทางไปตัด ใบลานจากบ้านบางปืน มักมีผู้ถามหลวงพ่อว่าทำไมถึงต้องไปเอาไกล ขนาดนั้นหลวงพ่อตอบว่าอยากได้ของดีก็ต้องรีบไปเอา ไกลแค่ไหนถ้าไม่ไป ก็ไม่ได้ของดี เมื่อได้ใบลานจากบางปืนมาแล้ว ท่านจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว แล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง จากนั้นจึงนำมาลงอักขระบนใบลาน ด้วยตัวขอม อ่านได้ว่าภูพิภูพะ ล้อมรอบด้วยตัวมิไว้ตรงกลาง ประกอบด้วยอักขระหนุนตามสมควร ถ้าเป็นตะกรุดลูกเล็กๆแบนๆ จะเรียกว่าตะกรุดพิศมร ส่วนดอกยาวขึ้นมาหน่อย ป้อมๆ อ้วนๆ ลักษณะเหมือนกลองเพลวัด จะเรียกว่าตะกรุดลูกกลอง ถ้าดอกยาวๆ มีทั้งถักเชือก และไม่ถักเชือก เป็นใบลานเปล่าๆ ลงอักขระแล้วม้วน มีที่ปิดทองเก่าก็มี แต่พบเห็นได้น้อย โดยมากจะเสียหายหมด เรียกว่าตะกรุดใบลาน ตะกรุดทั้งหมดนี้เรียกรวมๆกันว่าตะกรุดใบลานบังปืน ม้วนด้วยคาถาหัวใจเสือสมิงภูพิภูพะ ด้วยเวลาค่ำคืนดึกสงัดปราศจากเสียงหวีดร้องของเหล่าสรรพสัตว์ ถือเป็นฤกษ์มหาอุด ตะกรุดใบลานบังปืนของหลวงพ่อแก้วจะพันด้วยด้ายสายสิญจน์ ไม่ใช่การถักลาย การพันแบบนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าหลวงพ่อจะพันด้วยตัวท่านเอง ระหว่างการพันด้าย ท่านจะบริกรรมคาถาไปด้วย ให้สังเกตจะเป็นการพันแบบง่ายๆ แล้วจึงนำมาจุ่มรักในภายหลัง